วัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
บอกไปลงทะเบียนได้ โดยไม่สามารถตอบ แล้วรายได้ หาประหยัดเรื่องนี้ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ แล้วสำคัญที่สุดค่ะ ตามที่ผอ.ได้บอกแล้วว่า ทุกเสาร์อาทิตย์นั้น สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมการสำคัญที่สุดที่ผอ.ต้องให้แลกบัตรและลงรายชื่อเพื่อความปลอดภัย ของผอ.ฟ้าเพราะว่าสำคัญที่สุดในชื่อที่มีค่ามากมาย
เป็นวัดระฆังฝาผุพังก็จะมีคราบพระเห็นไหม เหรียญนี้สองวัดระฆังฝาผุพัง เป็นกูเก่านะคะ เหมือนกันเป็นกูเก่าซึ่ง คือ โยมยังปล่อย 5,000 แม่ พระชุดนี้ค่ะเพราะว่าจะได้ปัจจัยเข้ามาไวๆพอหมดแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงได้เขียวน้ำมนต์นะคะ เป็นเขียวน้ำมนต์ 1 2 3 4ด้านหลังจะเป็นมงคล บัตรส่วนตัวค่ะ สาธุค่ะ นี่ค่ะ กี่ล้านนะคะ เดี๋ยวโยมถวายชุดนี้ด้วย อันนี้ท่านเก็บไว้ สาธุค่ะ ยก
ใหญ่นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังมติตังตุมหัง ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพิคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุ ธันติอายุวันโนสุขัง พะลัง คังพันธามิสัพพโส
สัพพพุทธา
นุภาเวนะนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานัง นะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยา
ถาดนี้200 100 องค์คืออันเนี้ย เข้าเครื่องมาตรวจ ของไทย
อ๋อของพี่โจ๊ก
เหลืองอะหายากบอก
อาตมาพระปลัดญาณวุฒิ ภัททโก เจ้าวาดวัดบางพลัด แขวงบางพลัด เขตบางพลัด กรุงเทพ จรัญสนิทวงศ์ 79 วัตถุประสงค์ที่มาวันนี้เพื่อที่จะได้สร้างกุฏิสงฆ์4 ชั้น 24 ห้อง เป็น ในการงบประมาณในการก่อสร้างก็ 18 ล้าน ซึ่งตอนนี้ก็ทำได้ไปประมาณ 30-40% ไปถึงคานชั้นที่ 2 ก็กำลังรอศรัทธาจากญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศล กัน ก็ได้คำแนะนำจาก อาจารย์พระครูปลัดอำพันธ์ จากวัดลำกระดาน ได้แนะนำแล้วก็ได้พา มาที่นี่เพื่อที่จะให้พระสงฆ์เนี่ยได้อยู่ตึกใหม่เพราะว่าตึกเก่านั้นชำรุดทรุดโทรมมาก็ใช้ กุฏิสงฆ์เก่านั้นก็ประมาณ 50-60 ปีแล้ว ซึ่งก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเพราะว่า ตึกเก่านั้นเป็นไม้ครึ่งหนึ่งตึกครึ่งหนึ่งก็ไม้ก็ปลวกกิน ตึกก็ร้าวก็เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะเมื่อสร้างตึก4 ชั้น 24 ห้องเสร็จแล้ว ก็จะให้พระไปอยู่ในตึกใหม่ ซึ่งปัจจุบันนี้พระสงฆ์ยังอยู่ตึกเก่าอยู่เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จตึกใหม่นี้ยังสร้างไม่เสร็จก็จำเป็นได้ต้องให้พระสงฆ์นั้นอยู่ตึกเก่าไปก่อนนะเมื่อตึกเก่าเสร็จแล้วก็จะให้ย้ายไปอยู่ที่ตึกใหม่ทั้งหมด ที่วัดบางพลัดนั้นกฐินวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ก็จะมีกฐินเป็นกฐินสามัคคี ที่วัดบางพลัด
ครับทุกปีแต่ละปีเป็นไงบ้างครับ
ทุกปีก็มีญาติโยมมาร่วมบุญกัน ก็พอสมควร ก็จากปัจจัยที่ญาติโยมได้ร่วมบุญมาก็เอาไปสร้างกุฏิสงฆ์ซะส่วนมาก ก็ ทำทีละชั้นทีละชั้นไปก่อนเพราะว่าตอนนี้งบประมาณของวัดก็เหลือน้อยก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ปีนี้นั้น ทำได้ไปถึงชั้นสองก็ต้องหยุดก่อนเพื่อจะรอหาปัจจัยมาขึ้นในการชั้นที่3และชั้นที่4ต่อไปก็ลงงบประมาณของเรื่องของกฐิน สามัคคีก็ขอเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมบุญร่วมกุศลของงานทอดกฐินสามัคคีของวัดบางพลัด เพื่อหาปัจจัยในการสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์4ชั้น24ห้อง แล้วก็ พระ สมเด็จที่ได้รับไปนี้ ก็จะไปให้ญาติโยมที่มีจิตศรัทธา ร่วมบุญกันในครั้งนี้เพื่อสร้างกุฏิสงฆ์ แล้วก็ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาจะร่วมบุญ ทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างกุฏิสงฆ์ในครั้งนี้ก็ขอเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี 160-896-6753 เพื่อสร้างกุฏิสงฆ์วัดบางพลัด ดังนั้นก็จึงขอเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกันอานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมสร้างที่ได้โยมได้สร้างก็ขอให้คุณโยมมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา ให้มีอายุที่ยืนยาวให้มีวรรณะผิวพรรณที่ผ่องใส ให้มีสุขความสุขตลอดไปให้มีพละกำลังที่แข็งแรง ตลอดกาลนานเทอญ